เริ่มขึ้นแล้ว น้องน้ำหวานน้อยแดง กระแต นางน้องอ้อน้ำเงิน ต่อยซ้ายต่อยขวาหนึ่ง น้องน้ำหวานเลยต่อยเตะขวาที่หนึ่ง ถีบซ้ายไว้น้องน้ำหวาน น้ำหวานถีบซ้ายเตะขวาที่หนึ่งน้ำหวานเตะขวาที่หนึ่ง แชมป์ช่องห้า เลยถีบซ้ายที่หนึ่งน้องน้ำหวานน้อย มาแล้ววันนี้ชกกันให้อร่อย เลยเตะขวาที่หนึ่งเตะซ้ายที่หนึ่งต่อยขวาเตะขวาเตะขวาซ้าย เตะขวาเตะซ้ายว่ายังไงน้องอ้อถีบซ้ายที่หนึ่งถีบขวา เรียม เตะขวาที่หนึ่งไม่ถูกทางด้านน้องน้ำหวานน้อย บังต่อยซ้ายตะขวาหนึ่งเตะได้ไหมน้องอ้อ น้องน้ำหวานได้แต่เตะขวาเตะซ้ายที่หนึ่ง ทางด้านน้องน้ำหวานน้อยศักดิ์บุญมา กองเชียร์เยอะเหลือเกิน น้องกระแตก็บอกหาชกหน่อยหน่อยชกหน่อยหน่อย สงสารกันหน่อย ครับผมน้องน้ำหวานรีบไปร้องเพลงเหลือเกินเดี๋ยวก็ชกกันหน่อยชกกันแค่3 ยกก็พอ จะรีบไปแล้วให้3 ยก เป็นคำตอบสุดท้ายไม่มีตัวช่วยแล้ว น้องอ้อเลยเตะขวายังไม่ถูกน้ำหวานบังขวา น้องน้ำหวานต่อยซ้ายเตะซ้ายที่หนึ่งที่ลำตัวทางด้านน้องอ้อ เตะซ้ายที่หนึ่งน้องน้ำหวาน น้ำหวานยิ้มอยู่ ยกที่หนึ่งหมดยกครับทำบุญ ร่วมทำบุญนะครับ ซื้อรถอีแตนให้กับ สาราชัยของเรานะครับอนุโมทหน่อยนะครับ เสียงเจี๊ยบๆแล้วเตะขวาที่หนึ่งเตะต่อยซ้ายต่อขวาจะตีเข่าตีไม่ได้ตีเข่าซ้ายต่อขวาตีเข่าขวาที่หนึ่งตีขวาที่หนึ่งต่อยขวาต่อยซ้ายเตะซ้ายที่หนึ่งต่อยขวาเตะขวาที่หนึ่งล้มลงไปแล้ว ล้มลงไปแล้ว ว่ายังไง ไอโอ
ภาพแล้วก็วันนี้คุณ